เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในตัวเกม Resident Evil Requiem Demo กันหลังจากที่ผมได้ไปลองตัวเกมในงานรอบสื่อของ Gamescom X Thailand Game Show ปี 2025 นะครับ เป็น demo พิเศษที่ได้ทดลองเล่นแล้วก็เหมือนเราจะเคยเห็นในตัวอย่าง trailer ก่อนหน้านี้ที่ตัวละคร Grace Ashcroft เนี่ยได้ติดอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับ ที่เหมือนกับจะเป็นห้องทดลองเลือดของเธอนะ ซึ่งกลายเป็นว่าหลังจากที่มีการวิเคราะห์ตัวอย่างของช่อง Oil Piece ไปเนี่ย ผมก็ได้กระจ่างเนื้อหาเยอะพอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่เป็นยุคแบบสมัยก่อนมากๆ แล้วก็มีในส่วนของการทดลองเลือด แล้วก็เหมือนจะมีแบบวิธีการควบคุมด้านของสมองด้วย กลายเป็นว่าเฮ้ยตัวละคร Grace Ashcroft เนี่ยน่าจะเจอกับเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไปหลังจากที่ผมได้มีการวิเคราะห์ตัวอย่างมา 2-3 อันแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมของตัว Resident Requiem เนี่ยจึงใช้ RE Engine ที่อัปเกรดใหม่นะครับ ครั้งนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยเราสามารถที่จะ set up มุมมองของกล้องได้แล้วครับ คือเราสามารถปรับมุมกล้องเป็นแบบ third person ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ first person ก็ได้ ซึ่งเหมาะมากๆกับสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะชอบสไตล์การเล่นแบบภาคที่ 7 ภาคที่ 8 ที่เป็นยุคสมัยใหม่ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบสไตล์การเล่นแบบ Resident Evil ภาคที่ 4 Remake หรือว่าภาค 2 ภาค 3 Remake เนี่ย ก็สามารถที่จะสนุกไปกับตัวเกมได้ เพราะว่ารูปแบบการเล่นก็จะมีความคล้ายกันเลย แต่สิ่งสำคัญคือภาคนี้เนี่ยผมว่า detail ของเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดไปพอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากบรรยากาศแสง หรือว่าเฉดสีต่างๆ ที่ผมรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยมันมีความมืดแล้วก็โทนของเกมเนี่ยมันดูเป็นเกม next gen ขึ้นมาครับ โดยเฉพาะบรรยากาศที่ห้องที่มืดเนี่ยมันคือมืดจริงๆครับ แล้วก็แบบมองอะไรไม่เห็นเลย ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆถึงจะมองเห็นจริงๆ แล้วก็ต้องมีการถือไฟแช็กหรือไม่ก็ต้องเปิดไฟที่สว่างมากขึ้นนั่นเอง กลายเป็นว่าตัวเกมที่มีบรรยากาศที่มันมีความมืดความเงียบไปด้วยเนี่ย มันก็จะมาพร้อมกับความขนลุกไปในตัวนะ ตอนที่ผมใส่หูฟังเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีเสียงรอบด้านที่แบบว่ามีเสียงอึกกระทึกคึกโครมออกมาเยอะพอสมควรเลย ซึ่ง ตัวละคร Grace Ashcroft ใน cutscene ที่ผมได้โชว์เพื่อนๆได้ดูเนี่ย ก็จะเป็นการหาทางออกไปจากตัว demo นี่แหละครับ ก็คือให้เราหากุญแจเพื่อที่จะหาวิธีในการไขปริศนา โดยหาจากสิ่งรอบตัวนะครับ หลังจากที่เราเดินมาจนถึงทางออกเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะต้องหาฟิวส์หนึ่งที่จะต้อง ไปหยิบถ่านอีกอันหนึ่งมาเพื่อที่จะเปิดประตูได้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับกุญแจของห้องหมายเลข 201 หรือไม่ก็ห้อง 202 นะครับไม่แน่ใจ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องไปเจอกับตัวฟิวส์ที่มันอยู่ด้านในนะ ที่แบบเป็นการเปิดไฟไว้อยู่ แต่เหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างแบบตามตัว Grace Ashcroft อยู่ ซึ่งกลายเป็นว่าเฮ้ยตัวเกมมันมีความแบบว่าให้เราได้ค้นหาหลาย ๆ อย่างที่เป็นปริศนามากขึ้นนะครับ ในพื้นที่ต่าง ๆ เนี่ยก็จะมีแบบตู้เซฟ มีของให้เราสามารถหยิบได้ เท่าที่ผมหยิบไอเทมมาตอนนี้มันจะมีแค่ไอเทมที่ยังไม่ใช่อาวุธปืนนะ ตัวไหนจะเป็นอุปกรณ์อย่างเช่นขวดเปล่า หรือไม่ก็เป็นตัวหมึกที่เป็นกล่องว่างเปล่านะ ซึ่งผมคาดเดาว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับปริศนาอื่น ๆ ในอนาคตนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นจุดเซฟในรูปแบบใหม่นั่นเอง ต่อมาก็คือขวดเนี่ยเอาไว้สำหรับการปาเพื่อเรียกร้องความสนใจของศัตรูได้ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะต้องเล่นในรูปแบบของ gameplay ที่เอาตัวรอดแล้วก็หลบหลีกไปเยอะพอสมควรเลย สิ่งที่มันมีความแตกต่างจากภาคอื่นๆ ก็คือตัวเกมภาคนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราสามารถย้ายของหรือว่า move รถเข็นไปยังพื้นที่อื่นๆได้ แล้วเราสามารถปีนไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้ โดยที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ in script ขนาดนั้นก็คือ เราสามารถแบบว่าลากรถไปจอดตรงนั้นก็ได้เสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปหาของอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นข้อดีที่เราสามารถเล่นกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในเกมได้มากขึ้นด้วย ส่วนต่อมาคือ cutscene นะครับ ตัว cutscene เนี่ยจะมีการปรับมุมมองโดยอัตโนมัติ บางครั้งอาจจะเป็นมุมแบบ first person บางมุมอาจจะเป็น third person ซึ่งบางทีก็เราก็จะได้เห็นหน้าของตัวละคร แล้วก็ความรู้สึกของตัวละครในตอนนั้นด้วยนะ ซึ่งในแต่ละฉากเนี่ยตัวละคร Grace Ashcroft เนี่ยก็จะเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งสุดน่ากลัวด้วยที่แบบมันแพ้แสงนะ แต่ว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะ คือมันตัวใหญ่กว่าลิซ่าเทรเวอร์อีกนะครับ คือเหมือนกับมันเนี่ยมีความสามารถในการที่จะหาช่องทางต่างๆ ที่มันอยู่บนเพดานเนี่ย แล้วก็โผล่มาตอนไหนก็ได้ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ สิ่งที่มันทำให้รู้สึกผวาก็คือ เวลาเราเดินเดินอยู่มันก็จะมีเสียงมันแบบอยู่ข้างๆเราหรือเปล่า หรือไม่ก็เฮ้ยมันไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็มาโผล่เซอร์ไพรส์เราอย่างเงี้ยแบบมันเจ๋งมากๆนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะมองเห็นในความมืดไม่ค่อยได้นะ แต่ว่ามันก็ดันกลัวแสงด้วยนะครับ ซึ่งบางทีถ้าเราไปเจอมันจะๆเนี่ยมันก็จะแบบทำร้ายเราเลย แล้วก็มันตีแรงด้วยนะ โอ้โห ตีทีนึงแบบเลือดเกือบหมดนะครับ ต้องใช้แบบยามาเพิ่มเลือดนะ เหมือนภาคนี้เนี่ยจะมีแบบเป็นปืนฉีดยาเลยครับ ก็คือมันจะไม่ใช่แบบใช้น้ำราดเหมือนอีธานอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นปืนฉีดยาแบบใช้สเปรย์เขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ คือผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถแบบ adapt เอายามาผสมกันได้อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นไปที่การเล่นกับเสียง ฝีเท้าของตัวละครศัตรูอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันให้ความสยดสยองแบบบ้านในเบเนเวนโตเลยนะฮะในเกม Resident Evil Village นะครับ ซึ่งแบบมันจะมีความกดดันเพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะไล่ล่าเราแล้วเราไม่มีอาวุธด้วย มันก็แบบสู้ยากพอสมควรเลย แล้วก็บางทีเนี่ยก็จะต้องไปหลบ ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอด แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องไปตามหากุญแจนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอด แล้วก็ไขมันออกมาเพื่อที่จะไปหยิบไขควงนะครับ ซึ่งเราก็จะปีนขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปหยิบไขควง แล้วก็วิ่งหนีมาตรงจุดที่เราต้องไปไขไขควง แล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปนะครับและนี่ก็จะเป็นตัว demo ที่ผมรู้สึกว่า มันให้ความสยองขวัญแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเกมก็จะมีแค่สั้นๆประมาณนี้ครับ ที่จะต้องหาวิธีในการ หาไขควงมาให้ได้ แล้วก็เอาตัวรอดนะครับ แต่ว่ามันจะมีฉากเซอร์ไพรส์อย่างไรผมไม่สามารถ spoil ให้เพื่อนๆได้ไปดูได้ เพื่อนๆสามารถไปลองตัวเกม demo ของ Resident Evil Requiem ในที่บูธ CAPCOM นะครับ ในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะฮะ ถือว่าอย่าพลาดกันนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา preview ในส่วนของตัวเกม Onimusha แล้วก็ Plague of Malta เพิ่มเติมนะ โดยรวมผมประทับใจมากๆนะครับ ผมลองทั้งโหมด Third Person แล้วก็ First Person ด้วย ซึ่งตอนที่ผมเล่นเนี่ย มันสามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ปรับค่า option ได้ แล้วก็ตัวเกมที่เล่นบน PlayStation 5 Pro เนี่ย ก็ค่อนข้างลื่นนะครับ แล้วก็เหมือนจะ พร้อมในการที่จะแบบ วางจำหน่ายแล้วเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าตัวเกม Resident Evil Requiem เนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนนะ แต่เขาก็แสดงความสยองขวัญออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Greta Corp เนี่ยจะหลุดออกมาแล้วก็จะไปเจออะไรต่อเนี่ยก็ต้องมารอดูกันในตัวเต็มนะครับ ซึ่งผมคิดว่าโอ้โห ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ตัวเกมก็จะวางจำหน่ายในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2026 นะครับ ก็อย่าลืมไป pre-order กันได้ เห็นว่าจะ pre-order วันที่ 19 ตุลาคมนี้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ใครที่ไปลอง demo มาแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็สนุกกับ ความที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากภาค 78 ที่เราเป็นตัวละครใหม่ แล้วก็ดูมีอารมณ์ที่เราสามารถเห็นหน้าตัวละครได้ที่มันจะมีความหวาดกลัวมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งผมชอบที่เขาเล่นแสงเงาด้วย แล้วก็ การถูกจัดการในภาคนี้เนี่ยถือว่าโหดใช้ได้เลยครับ เราได้เห็นแอนิเมชันที่ โหดจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ